ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ธรรมสันทีปนีในวันนี้จะพูดถึงเรื่องคนไม่ดี คฤหัสถ์ผู้ยังซ่องเสพกามคุณอยู่ เป็นคนเกลียดคร้านไม่ดี บรรพชิตผู้ไม่สำรวมไม่ดี พระราชาผู้ไม่ทรงใคร่ครวญก่อนทำไม่ดี บัณฑิตผู้มักโกรธไม่ดี มีบุคคลในโลกนี้อยู่สี่ประเภทที่สังคมตำหนิว่าเป็นคนไม่ดี ที่ไม่ดีเพราะว่ามีพฤติกรรมคือการกระทำที่ไม่ดี เป็นการกระทำที่สังคมรังเกียจ และเป็นสิ่งที่บุคคลผู้อยู่ในระดับหรือฐานะอย่างนั้นไม่ควรที่จะกระทำ เมื่อไปกระทำเข้าก็เลยถูกตำหนิว่าเป็นคนที่ไม่ดีด้วย บุคคลสี่ประเภทนั้นก็คือ หนึ่ง คฤหัสถ์ หมายถึงคนที่เป็นชาวบ้านธรรมดา ที่ยังมีเหย้ามีเรือน และยังข้องแวะทางโลกีอยู่ คฤหัสถ์เช่นนี้จะต้องมีความขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำมาหากิน และเก็บทรัพย์สมบัติ ตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ จึงจะนับว่าดี แต่ถ้าเป็นคนเกียจคร้าน ไม่นำพาธุระการงานต่างๆ ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตน นับว่าไม่ดี เพราะความเกียจคร้านนี้เป็นกิริยาที่ไม่ดีไม่ควรประพฤติ สอง บรรพชิต หมายถึงนักบวชผู้ดำรงเพศเป็นผู้ถือศีลทรงธรรม จะต้องสำรวมระวังเรื่องกิริยามารยาท ความประพฤติทางกายวาจาต้องเรียบร้อยน่าเลื่อมใส จึงจะนับว่าดี แต่ถ้าไม่สำรวมระวัง ทำอะไรพูดอะไรโดยไม่ระวัง ศีลาจารวัตรไม่งดงาม ชื่อว่าขาดความสำรวม จัดว่าไม่ดี ความไม่สำรวมเช่นนี้ บรรพชิตต้องละเว้น สาม พระราชา หมายถึงผู้ปกครองคน ผู้นำหมู่คณะ ผู้เป็นหัวหน้าคน จะต้องมีความรอบคอบ จะต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ถ่องแท้ก่อนที่จะทำอะไรหรือพูดอะไรลงไป ถึงจะไม่ผิดพลาดเสียหายในภายหลัง และนับว่าดี ถ้าทำอะไรพูดอะไรโดยขาดสติยั้งคิด ขาดความรอบคอบ ขาดความไตร่ตรองให้ดี ย่อมเกิดความเสียหายแก่ตัวเองและหมู่คณะได้มาก สี่ บัณฑิต หมายถึงผู้ที่สังคมยกย่องว่าเป็นคนมีความรู้ เป็นครูอาจารย์คน เป็นนักวิชาการ จะต้องเป็นคนอารมณ์เย็น เก็บความรู้สึกไม่พอใจเก่ง แม้ไม่พอใจอย่างไรก็ยิ้มแย้มได้ คือเก็บน้ำขุ่นไว้ข้างใน เอาน้ำใสไว้ข้างนอกจึงจะดี หากเป็นคนมักโกรธ อารมณ์ร้อน เก็บความโกรธไว้ไม่ได้ ก็ทำให้ไม่น่าเชื่อถือ ถือว่าไม่ดี ความไม่ดีใครประพฤติเข้าก็จะกลายเป็นคนไม่ดีไป เหมือนผ้าที่สะอาด เมื่อเปรอะเปื้อนโคลนตมที่สกปรกเข้า ก็จะกลายเป็นผ้าที่สกปรกไปด้วย แต่ผ้าที่สกปรกนี้สามารถทำให้สะอาดได้ด้วยการซักล้าง ความไม่ดีของแต่ละคนก็เหมือนกัน ก็สามารถแก้ไขและป้องกันได้ เพราะไม่ใช่ลักษณะนิสัยที่ติดตัวมาแต่เกิด